Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูแอมอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะ อ่า เราเรียนในหนังสือของ Unit วัน Lesson วัน หมดแล้วใช่ไหม วันนี้นะคะครูจะให้เป็นการรวบรวมคำศัพท์ของบทนี้ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ให้ใช้สมุดอย่างเดียวเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเข้าบทเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆเอาสมุดขึ้นมาค่ะ เขียนวันที่แบบที่ครูเขียนเลยนะคะ เขียนตามครูเลย แล้วก็เขียนวันที่เสร็จขีดเส้นใต้ ข้างล่างวันที่แล้วก็เขียนหัวข้อเลย Unit one Lesson one What is your name Vocabularies นะคะก็คือเป็นการรวบรวมคำศัพท์ของบทนี้เนาะเด็กๆเขียนตามแบบนี้ครูเลยนะคะอ่ะก่อนที่จะไปเขียนนะคะเด็กๆมาอ่านพร้อมครูแล้วก็แปลคำศัพท์ไปพร้อมกันเนาะอ่ะคำแรกอ่านพร้อมกันค่ะ What what W H A T what แปลว่า อะไรนะคะ เดี๋ยวเราอ่านเสร็จแล้วครูจะให้เราเขียนทั้งหมด สิบ คำและคำแปลเลยนะคะ แบบนี้เลยเนาะ ต่อไปนะคะ ข้อ สอง อ่านพร้อมกันค่ะ is is I S is แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เป็นอยู่คือนะคะ ต่อไปค่ะคำที่สามพร้อมกัน your your y o u r your แปลว่าอะไรคะ ของคุณนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำที่สี่อ่านพร้อมกันค่ะเด็กๆ name name n a M E name แปลว่าอะไรคะ name แปลว่า ชื่อนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อห้าค่ะ my my m y my แปลว่า ฉันเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หกนะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ I am or I'm I am or I'm I A M I apostrophe M นะคะ แปลว่า ฉัน หรือฉันชื่อนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ อ่านพร้อมกันนะ ball ball b A L L ball แปลว่า ลูกบอลนั่นเองค่ะเด็กๆ ลูกบอลนะ ต่อไปค่ะคำที่แปดค่ะ Doll doll D O L L doll แปลว่า ตุ๊กตานะคะ ต่อไปค่ะคำที่เก้าเนาะคำที่เก้านะคะ train train T R A I N train แปลว่า รถไฟนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ พร้อมกันค่ะ hello hi H E L L O H I hello กับ hi แปลว่า สวัสดีนะคะ สองคำนี้ต่างกันตรงที่ hello ใช้กับคำนี้นะ ใช้กับคนที่เป็นผู้ใหญ่ คนที่อายุมากกว่า หรือคนที่เราเพิ่งรู้จักนะคะ hi ใช้กับเพื่อนรุ่นเดียวกัน หรือคนที่เราสนิทกันแล้วนะคะ อ่ะ เด็กๆเขียน สิบ คำนี้ตามแบบที่ครูเขียนให้ลงในสมุดนะคะ เขียนเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ให้ครูด้วยนะคะ หนูๆแบ่งครึ่งแบบนี้แบบครูไปเลยนะคะ จะได้ประหยัดกระดาษเนาะ อ่ะ อย่าลืมไปอ่านในคำศัพท์ของหน้านี้ด้วยนะคะเด็กๆ ทบทวนกันเนาะ เดี๋ยวเปิดเทอมครูจะลองถามดูว่าใครจำได้บ้างว่าคำศัพท์คำนี้แปลว่าอะไรเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ตั้งใจเรียน Thank you for you guys for listening to me. เจอกันครั้งหน้านะคะ See you later. Bye bye. สวัสดีค่ะ.